วันนี้เรามาไหว้พระธาตุพนมกันนะครับ อ่าวันนี้เราไหว้พระธาตุใช่ไหมครับ อ่า
ห้ามใส่กางเกงขาสั้นกระโปรงสั้นกระโปรงขาสั้น
ห้ามใส่กางเกงขาสั้นกระโปรงสั้นนะครับ พาลูกมาทำบุญใช่ไหม ไหนดูซิอ่าตัวตัวเล็ก พระธาตุพนมนะครับ
มาฮอดมาถึงแล้วตรงนี้เลยจ้ะ
ทางเข้า พระธาตุพนมนะครับ
ตรงไปตรงนั้นเลย คุณวรวุฒิคุณทิพวรรณแล้วก็คุณวิภาวีลืออุทิศกุลวงศ์ ร่วมทำบุญปัจจัย สองพัน บาทพระธาตุ สองพันบาท
มาไหว้พระธาตุนะครับวันนี้
นะเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเดี๋ยวรับของดีก่อนเนอะรับของดีก่อนแจกให้มอบให้ คุณอื่นในตู้เลยนะจ๊ะร้อยบาท นะครับเป็น
ปิดทองคำเปลว นั่นแหละ ใช้เวลาในการหามา <laughs> นานมาก โอเค ภายใน พระธาตุพนมนะครับ อ่ากลับกันแล้ว ทำบุญให้เจ้าตัวเล็กเรียบร้อย กลับบ้านแล้วนะครับ